สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องไสสารชวนกิน ชาแนล ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินนี่ครับ สิว่าจังไดล่ะครับ อาหารสิงโตก็ว่าได้ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเห็นชัดบ่ครับผม ก้อยดิบครับพี่น้อง ก้อยดิบมื้อนี้ เอ่อ พี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วนะครับเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับเด้อ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันเนาะครับเนาะ ก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ที่พี่น้องบ่กินดิบเนาะครับเนาะ มื้อนี้ขอสักมื้อนึงครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้กินก้อยดิบมานานแฮงแล้วครับ น่าจะประมาณเป็นเดือนได้เนาะพี่น้องเนาะ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องที่เอ่อพี่น้องที่บ่กินดิบเนาะครับเนาะ มาพี่น้องนะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ ซื้อข้าวเหนียวแบบอันนี้มาครับวันนี้ บ่ได้บ่ได้นึ่งเองพี่น้องวันนี้ เพราะว่า เวลามีจำกัดเนาะพี่น้องเนาะ เลยซื้อเขามาเอาครับเพิ่งเลิกงานมาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับ มาเด้อแซ่บๆนำกันครับผม นี่ครับลืมบอกครับ ลูกโดดเขามีหลายเลยมื้อนี้พี่น้อง ผัก มีผักกาด มีใบชะพูครับ แล้วก็มี เอ่อถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ผักเข้ามื้อนี้ มาพี่น้องมา อุ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง บ่ได้กินนานแห้งครับ ก้อยดิบครับ ก้อยดิบมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อืม ผมขมเลยพี่น้อง ขมอมลำครับ ขมอมลำ นี่พี่น้อง มาพี่น้องมา เข้ามาใหญ่เลยพี่น้องครับ มากินน้ำกันครับผม อันนี้ผักอีเลิศพี่น้อง ภาษานี่เพิ่นก็เอิ้นผักใบชะพูเนาะครับเนาะ แต่อีสานบ้านเฮาก็ว่าใบชะพู ก้อยดิบขมๆใส่ครับ พริกสดๆครับ เผ็ดได้ใจเลยพี่น้อง ครับ ว่าฝนสิตกช่วงค่ำๆก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยร้อนหลายมื้อนี้ ปล่อยฝนสิตก ก้อยดิบเป็นต้องผักหลายๆพี่น้องมันแซ่บครับ ใส่ผักหลายๆครับ นี่พี่น้องครับ เผ็ดแล้วพี่น้องวันนี้ครับ โอ้ยเจอลูกโดดไปพี่น้องเผ็ดเลย แต่ก็แซ่บหลายครับ นั่งกินที่แล้วพี่น้องเนาะ ไม่ได้กิน ได้ครับ สองสามอาทิตย์ได้ครับไม่ได้กินพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ กัดพริกเข้าไปพริกฉุนหลายครับ ไอเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บครับ ผมได้ใจพร้อมพี่น้อง อิ่มแล้วครับคลิปนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมด้วยพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วก่อนออกไปก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางช่องสายสารช่วยกิน ชาแนล นำไปด้วยครับเด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปให้พี่น้องเฮาได้รับชมกัน เพื่อนเพื่อนในคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ